Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับผมโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาเชิญชวนนะครับผมท่านผู้ชมทุกคนที่เล่นเกม LINE Rangers นะครับผม LINE Rangers นี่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 ไหนวะโอเคก็เป็นเกม LINE Rangers นะครับผมเข้าร่วมกิจกรรม TikTok Challenge นะฮะซึ่งเป็นในรอบนี้นะครับผมเป็น Gangster Battle นะครับผม Gangster Battle นะครับผมซึ่งจะมี ทางฝั่ง LUNG YUT Channel แล้วก็ TK Ranger นะครับผม LUNG YUT Channel แล้วก็ TK Ranger นะครับผม step ที่ 1 ในการ แข่งกิจกรรมนี้ก็คือต้องลงทะเบียนก่อนนะครับผมซึ่งลุงยุทธเนี่ยจะแปะลิงก์ลงทะเบียนไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมใต้คลิปนี้เข้ามาดูแล้วดูที่ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมว่าจะเลือกทีมไหนนะครับผม จะเลือกทีมลุงยุทธที่แบบโนหนึ่งอ่ะครับโนหนึ่งของโลกอ่ะทุกสมัยครับผมโนหนึ่งของโลก999 9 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 สมัยอ่ะครับผม มาครับผมถ้าเกิดใครอยากอยู่แก๊งลุงยุทธเนี่ยก็สมัครเข้าแก๊งลุงยุทธเลยแก๊งลุงยุทธเลยแก๊งลุงยุทธเนี่ยหน้าแบบนี้ครับผมเข้าสมัครแก๊งแล้วครับผมเสร็จแล้วก็ ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยกดตามขั้นตอนเลยนะครับผมที่ลิงก์ไหนก็ได้หน้าเพจทางการหน้าช่องลุงยุทธหน้าช่อง TK ก็ได้นะครับผม step ที่2ครับผมอัปโหลดคลิปลง TikTok นะครับผมรู้สึกจะความยาวไม่เกิน1นาทีนะครับผมอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับผมจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ได้ครับผมเกี่ยวกับเกม LINE Rangers หรือจะโพสต์ หรือจะแบบอัปโหลดคลิปแบบยืนเฉยๆก็ได้แบบตัวนี้คือตัวโกงอะไรแบบนี้หรือจะโพสต์คลิปหน้าลุงยุทธแบบนี้แล้วก็อยู่กับหน้า LINE Rangers แบบนี้ก็ได้ครับผมแล้วก็ติดแฮชแท็กนะฮะแฮชแท็กนะแก๊งลุงยุทธเฉยๆเลยนะครับผมแฮชแท็ก แก๊งลุงยุทธนะครับผม GANG นะครับผมแฮชแท็ก GANG ครับผมแล้วก็ ลุงยุทธครับผม LUNG นะครับผม YUT ฮะนั่นแหละครับก็คือแฮชแท็กแก๊งลุงยุทธนะครับจะทำแบบไหนก็ได้นะครับผมสำหรับ TikTok Challenge นะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ย ทำเสร็จแล้วอัปโหลดคลิปลง TikTok แล้วนะครับผมแล้วก็คืออัปโหลดคลิปเสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูของคนนู้นคนนี้ก็ได้นะครับผมดูเพื่อที่จะเพิ่มยอดวิวนะครับผมจะเป็น Hashtag แก๊งลุงยุทธหรือจะเป็น Hashtag แก๊งเรนเจอร์นะครับผมก็ได้เลยนะครับผมแล้วแต่สะดวกเลยแต่ถ้าอยู่แก๊งลุงยุทธน่ะมันต้องแฮชแท็กแก๊งลุงยุทธเป้าวะ แฮชแท็กแก๊งลุงยุทธอ่ะเพราะว่าเขาจะคัดเลือกคือเขาจะคัดทีมที่ชนะแล้วก็ทีมนั้นจะได้ตั๋ว10ตั๋วนะครับผมแต่ เน้นๆก็คืออยากเชิญชวนผู้เล่นนะครับผมมาเป็น creator ครับผมมาเป็นคนที่อัปโหลดคลิปลง TikTok เวลายามว่างก็อัปโหลดคลิปลง TikTok นะครับผมแล้วก็ติดแฮชแท็กไปครับผมแก๊งลุงยุทธนะครับผม โนหนึ่งอะครับก็ผมมันโนหนึ่งอะครับโนหนึ่งของโลกสมัยที่9999999 สมัยอะครับทุกคน นั้นอย่าลืมมาลงทะเบียนเล่นนะครับผมกิจกรรมกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ ค่อยว่ากันใครจะชนะ บ๊ายบายจ้า